ชื่อแล้วมีอนาคตทำไมก็ไม่รู้ทำไมไนกี้อยากให้
สวัสดีค่ะ
ผมว่าบางสิ่งก็
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเกดจะมาทำกินขนมที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ นี่นะคะ
ขนมอะไรคะ
นี่ค่ะที่ซื้อออกใหม่นะคะ
จาจัง
จาจัง
กัมมี่
จาจังกัมมี่นะคะ แต่อันนี้เนี่ยมันออกรสอันนี้ออกใหม่นะคะนี่ออกใหม่เรามาทำกัน เรากินนะคะมันเป็นเส้นกันนะคะ เราต้องใช้ตะเกียบก็จะมีช้อนด้วยนะคะ ใช้ตะเกียบใช่ใช้ตะเกียบใช้ตะเกียบเสร็จแล้ว
ปะ
ก็
หาอยู่ใช่ไหม
แล้วก็กดนะคะแล้วก็ดึงนี้ออกมา
มาเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ
ต้องมามุมใหม่ว่าหัวน้องเกดค่ะ
ฮะ
นี่นะคะเป็นอย่างนี้นี่นะคะ
ข้างในมีอะไรบ้างคะ
นี่เส้นนะคะ เส้นอุด้งนะคะ
อ่า เส้นจาจัง เหมือนจาจังเหวียน
เส้นจะ ก็มี
มีผงผงแล้วก็มีอะไรอีกคะเนี่ย โอ้โห
มีเจลลี่บีนนะคะแล้วก็
เจลลี่บีน แล้วมีอะไรอีกคะ มีไข่ด้วยอ่ะเรามาแต่งหน้าเขา
แล้วก็มีนี่ด้วย
อ่าโอเคป้าป้าช่วยลูกแต่งหน้าหน่อยสิคะ
นี่สิครับ
แล้วก็มี
เนี่ยค่ะ แต่งให้เหมือนอันเนี้ย
แล้วก็มีส้มด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็นี่เสือก็มีนี่ด้วย
นี่ครับ นะครับเล่นอะไรให้อะไรบ้างครับ
นี่เสือมีเต็มเลยนี่ค่ะ
โอเคครับ
นี่เต็มเลยนี่เต็มเลย
อ้าวมีไข่ดาวด้วยเหรอ
อ่าเดี๋ยวแต่งหน้า
นี่
ทำอะไรบ้าง
แบบนี้เลย ให้ป๊าป๊าช่วย
ทำอะไรได้บ้างอ่ะอันนี้คือซอสอะไรอ่ะ
นี่คือซอสแบบนี้
ไม่รู้ช็อกโกแลตมากกว่า แล้วมีผงผงด้วย
ใช่เหรอ
ผงผงน่าจะเป็นตัวนั่นน่ะ
ตัว glitter
glitter
เราต้องเอาตะเกียบมาก่อนนะครับเดี๋ยวเอาข้าวเอามือใช้มือครับผมนี่เราเอาตะเกียบมาครับ แล้วก็วางไว้บนนี้
นี่
เอออ่าโอเคก็
วะ
แม่ต้องถือ
ถือ ที่จะเอาไหนใส่ก่อนนะอันนี้ปะเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไว้ที่หลังสุด
เออเออ
ต้องเอาอันไหนใส่
แต่งหน้าให้เหมือนกันเลยลูก
อันนี้ใส่ก่อนไหมหรือเอาอันนี้ใส่ก่อนไหมเออเอาใช้ตะเกียบแทนค่ะอือฮึ
ก็นี่นะคะนี่คือ
อ่ะค่อยๆค่อยๆขยุมขยุมเอาค่ะ
นี่คือนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่กลิ่นมันเหมือนโค้กเลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมกลิ่นเหมือนโคล่าไหม
เออ
เฮ้ยเริ่มเหมือนยาหม่องเลย
เหมือนเปลือกส้มอ่ะ
เออ
นี่เปลือกเปลือก
เออใช่ใช่
เปลือกส้มไอ้ที่มันเป็นห่อ
ส้ม
เราต้องเอาอะไรก่อนดีอะครับ
ดำ
อันนี้คือได้เป็นซอสราด
อืม
เอานี้ก่อนไหมอันนี้คือเนื้อหมูไหมเหมือนเนื้อหมูไหม
มีฝรั่ง อ่า
ๆเนี่ยทำเป็นจำลองแบบเขาไงลูก
อ่าได้ เดี๋ยวคุณพ่อทำให้อ๋อนี่ไง
แล้วก็มีเจลลี่บีน เจลลี่บีนเสร็จแล้วก็มีไข่
อ่า แกะน้องเกดโรยเองนะ
แล้วก็เสือก็มีน้ำอะค่ะ
เกดโรยนี้ให้คุณพ่อนะครับ
น้ำซอสนี่คืออะไรเนาะ
น่าจะเหมือนซอสนี้ป่ะซอสเทริยากิอ่ะ
นี่ไงที่ก็ล้างอยู่นี่
อุ้ยแต่มันต้องเป็นขนมไงคะ
ใช่ใช่อ่าน้องเกดโรยเองนะครับพอแกะแกะไว้ให้นะครับ เกดแต่งหน้าเอาเลยครับ นี่ไข่เบอร์อะไรเหรอครับทำไมมันเบอร์ยิ่งกว่าเบอร์ศูนย์อีกนะครับ เบอร์สิบแปด
ยิ่งกับเบอร์สี่เบอร์ศูนย์ยิ่งใหญ่สิคะ
เบอร์ เบอร์สิบแปดนะครับผมวันนี้เบอร์สิบแปดมันจะเล็กนิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นจอรี่
เจลลี่บีน
เอ๊ะ เราเคยมีอันนี้มันไปไหนหมดแล้ววะที่มันเป็นลายลาย
กินหมดแล้วมั้งน้องเกดอะ
ลายเหมือนลายอะไรนะ
กินหมดปะ
ลายไข่ไดโนเสาร์ป่ะ
ที่วันนั้นให้คุณตาช่วยกิน
ยังไม่หมดค่ะ
อ่าอ่าอ่าเช็ดมือที่ไหนคะ
อืม ใส่เพิ่มไหมครับใส่เพิ่มไหมอะคืนนี้ก่อนโรยนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อไปหาที่มันเป็นนิดให้ก่อน
เราเจลลี่บี
ที่บ้านเรามีเยลลี่เยอะ
ไปค่ะ
เจล
ปู้
ไปที่โรยโรย
นี่ค่ะ เช็ดมือค่ะ
โรยโรยเจลลี่บีเสร็จนี่นะคะเราโรย
น่าจะหมดแล้วแหละหมามา
เราโรย
วันนั้นน่ะเห็นน้องเกดถือไป
เจลลี่บี
น่าจะกินหมดแล้วแหละ
นี่มีเต็มเลยนะคะนี่นะคะ
มีแล้วแหละ
อ่าให้ป๊าป๊า
เราต้องโรยอะไรก่อนนะลูก เราต้องโรยน้ำซอสก่อน อันนี้เป็นปิดท้ายต้องหรือว่าต้องเอาไข่ไว้สุดท้ายเลย
วางไข่หรือว่าอะไร
งั้นเราเอาน้ำซอสก่อนเนาะ
ซอส
เดี๋ยวพ่อฉีกให้ดีกว่า
โอ้
นี่โอนให้มันเป็นกลมๆเล็กๆ ว้ายหกหมดแล้วค่ะ
นี่ค่ะทิชชู่
อุ้ยอร่อย
เอาทิชชู่ กินออกอากาศน่าเกลียดมากค่ะพ่อ
ตัดออกเลยค่ะ
โอ้โห ลูกหมุดตามเลย
อื้อหือ
ไหนพ่ออ้อม
ทิชชู่มีทิชชู่
ก็คือน้ำโค้กดีๆนี่เอง
เหรอ เอาตกลงเป็นโค้กอะนะ
เหมือนเหมือนโค้กที่แช่ตู้เย็นนะเป็นเป็นไอติมอะ
หัวเชื้อโค้กเงี้ยเหรอ
อ่าลองใส่ไข่ดาวก่อน
ฉีกให้ป๊าป๊าฉีกให้
เหมือน เหมือนกินไอติมโค้กแล้วเราแช่ตู้เย็นแช่ให้มันแข็งๆไว้แล้วทิ้งไว้นานๆอะแล้วมากินทีนั่นแหละอย่างนั้นเลย
อ่าน้องเกดเอาวาง อ่าวางไว้เลยค่ะ
นี่นะคะ
เออวางใส่ชาม
ผมชอบของอุ้ย
โอ้โห ดูชามของน้องเกดนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะ
ทีนี้โรยไปแล้วนะคะ
อย่างนั้นแหละเราต้องเอากรรไกรตัดแล้วแหละค่ะคุณพ่อลืมหยิบกรรไกรมาให้
พ่อพ่ออย่าเพิ่งพ่อเดี๋ยวก่อน ต้องโรยผงก่อน
ได้ ได้
โรยโรยผงถึงจะวางได้
พ่อดูข้างในว่าข้างในมันคือผงอะไรบ้าง
โรยใส่มือ
แอบดูกันก่อนไหมก็ผมป๊อปแน่ๆเลยดูจากแววแล้วเนี่ย เพื่อนๆดูเห็นไหม เพื่อนๆจะเห็นไหม
เดี๋ยวนะคะ
ดีค่ะ
อาชิเกอาชิวค่ะ
มันไม่โฟกัสเลยอะ
ไม่เป็นไรละค่ะ
โอเค ช่างมันนะคะ
เกตต้องยังไงดีคะโรยเลยเอาเอาเอาไข่วางไว้ก่อนสิคะไข่ถือไว้ทำไมล่ะคะไข่ อะทีนี้เจค่อยๆโรยๆนะคะช้าๆเบาๆไปเรื่อยๆนะคะ โอเค
เปรี้ยว
ปากระเบิดไหมคะ
ใช่
อะ ปากระเบิดยังคะ
ยังไม่ยังไม่เดิม
ชัดเจนอื้อหือ
นี่นะคะจะเป็น
อืม
อ่า
นี่ช้อน
นี่เส้นแล้วปะคะ
เดี๋ยวพ่อหาซ่อมให้
นี่ไงส้ม
เอาซ่อมอีกนี่
นี่จะเป็น
อุ้ยซ่อมเหมือนซ่อมมาม่าเลยที่มันหักได้อะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะนี่ครับอาจจะตอกตะเกียบก็ได้นะคะ แล้วแต่จินตนาการเลย
ชิมอะไรก่อนดีคะ
เส้นนะครับ ก็ได้อยู่นะ
มันไส้เดือนเลย
นะคะ
เว้ย
มันไส้เดือนเลยนะคะเพื่อนๆเหมือนไส้เดือนไม่ไส้เดือนเลย
ไส้เดิน โอเคครับ
มันไส้เดือนเลย
พ่อทิชชู่ไปไหนเป็นยังไงบ้างอะรสชาติ
ยังไงคะ รสชาติ
ผ่าน
น่าจะเปรี้ยว
นั่นนั่นนั่น
แอแอพาทิชชู่
เปรี้ยวขม
ขมเหรอ ไหนไหนพ่อลองชิมสิ
ก็หวานหวานหน่อยหน่อย
อืม ใช่เหรอลูก
เปรี้ยวๆอ่ะ เปรี้ยวมากนะเนี่ย
เอาเอาสั้นสั้นสั้นดีกว่า
เอาให้ป๊าป๊าชิมมั่ง
พ่อขอชิมนิดนึงพ่อไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงอื้อหืออืมเปรี้ยว เปรี้ยวเพราะไอเนี้ยไอเนี้ย
น้ำซอสเหรอ
อืมไอไอไอผงผงเนี้ยอื้อหือ
ผงผง โอ้ยนี่กระเด็นมานี่ละ
โอ้โห อื้อหือแต่มันแบบ
เบอร์เจลลี่บีนเหรอคะรสอะไรคะสีเขียว
กินส้มไป
แอปเปิลไหมคะ
อ่ะเพิ่มป่ะ
รสชาติยังไงคะ
พ่อที่ เส้นมันขมมันเหมือนแบบเป็นเส้น
พูดอะไร
แข็ง
ส้ม
ไม่ออก
ค่ะแข็ง
อืม
แข็ง
ไม่เท่าไหร่นะ แต่มันอันเนี้ยเส้นมันโอเคนะ
สู้เจลลี่บีนของเราไม่ได้ใช่ไหมคะ
เย็นเย็น
โอ้โหโอ้โห
เหนียว
ก็ได้อยู่นะใช่ไหม ก็โอไหมโอไหม
ให้ลองชิมไข่ เอ้ยชิมดำๆก่อน
ให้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 แม่ชิมเส้นไหม
ไม่เอาแม่ไม่กินแม่เป็นฟันแล้ว
ไหนพ่อแปลงพ่อก็กินได้
นั่นมันพ่อไง
แค่ที่ไหน
ใช่ไงฟันเลยโบไงคะคุณพ่อ
แปรงสีฟันก็มี
เคี้ยวเบาๆหน่อยลูกอืม
อืมลองกินเส้นนี้เดี๋ยวเส้นสั้นๆอ่ะอ้ำอือหือ
โอ้กินไข่แล้วนะคะโอ้ยมีปอกแป๊กด้วยปากระเบิดแน่เลย
ไม่ละ อืมแค่ไข่ขาวไข่แดงไม่กิน
แม้กระทั่งขนม
ไข่แดงไม่กินไข่แดงอะลูกไข่แดงปลอม
ไข่แดงปลอมลูกมันเป็นเยลลี่กินได้หมด
มันเป็นเยลลี่
กินกินกินไส้เดือนนะคะ
โอ้เราหิวข้าวแล้ว
เอิ่ม
น้าบอกไม่กินข้าวไง
หิว หิวหิวข้าวจนมากินขนมเฉยๆอุ้ยไส้เดือนกินได้ด้วย
หนูนะห้ามกินข้าว
กระดึกได้
เรื่องขนมไม่ต้องห่วงค่ะ
อื้อหืออื้อหือ
ไม่ตัดเลยเหรอลูกจะกินแค่คนเดียวหมดโดดปากนี่เหรอเฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย ถ้าเป็นข้าวนี่ตัดไปตั้งแต่คำแรกแล้วนั่นน่ะ
ยังไงผ่านไหมคะเนี่ย สรุปโดยรวมผ่านไหมคะ
โอ้ย ผ่านแล้วค่ะ พอกันนะครับ บ๊ายบาย
อ่ะ ปิดคลิปเลยลูก พูดไม่ได้แล้วนะคะ เต็มปากสำหรับคลิป
พูดได้เหรอ
อ่า โอเคสำหรับคลิปนี้ยังไงคะ
เมื่อกี้ขอตัวลา ไปกินขนมก่อนนะคะ ไปดูพี่ตกก็กินขนมก่อนนะคะ
อ๋อ ดูพี่นิโตะด้วย
บ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
จิ๊บ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนิ่ง
ช่องอะไรคะ
กด
ๆ ช่องเกตกิดกด subscribe สเกต
ช่องอะไร
ช่องเกตกิดกา Channel ค่ะ
บายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ
จุ๊บ.